แต่ถ้าหากว่าประจำเดือนมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลอ่อน หรือมีสีน้ำตาลเข้มไปจนถึงเกือบเป็นสีดำอาจจะเป็นเลือดที่ตกค้างอยู่ตั้งแต่ในวันแรกๆของการมีประจำเดือน แต่ว่าไม่ได้ถูกขับออกมา ซึ่งลักษณะประจำเดือนแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงวันท้ายๆของการมีประจำเดือนค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ประจำเดือนแบบไหนบ่งบอกภาวะมีลูกยากจริงหรือเปล่าที่สีของประจำเดือนสามารถบ่งบอกได้ถึงสุขภาพของภาวะเจริญพันธุ์ภายในว่ามีความสมบูรณ์หรือไม่ แล้วยังสามารถบอกได้อีกนะคะว่าคุณกำลังมีภาวะมีลูกยาก ในคลิปนี้เรามาฟังกันค่ะ ว่าลักษณะของสีประจำเดือนบ่งบอกได้ถึงภาวะเจริญพันธุ์และภาวะมีบุตรยากหรือเปล่า แล้วประจำเดือนของคุณล่ะเป็นแบบไหน สีประจำเดือนกำลังบอกอะไรกับเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้ทุกคนทราบก่อนนะคะว่าประจำเดือนของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วมันมีผลต่อภาวะเจริญพันธุ์อย่างไรนะคะ เกี่ยวข้องกับภาวะมีบุตรยากแบบไหนนะคะ การมีประจำเดือนของเรานะคะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนจากระบบเจริญพันธุ์ค่ะ โดยปกติแล้วในทุกๆเดือนนะคะ ร่างกายของผู้หญิงเนี่ยจะมีการตกไข่ค่ะ เพื่อรอการปฏิสนธิจากอสุจิ ซึ่งในระหว่างที่ร่างกายนะคะกำลังรอการปฏิสนธินะคะ ร่างกายก็จะสร้างเยื่อบุโพรงมดลูกขึ้นมา เยื่อบุโพรงมดลูกก็จะมีการหนาตัวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จะมีลักษณะหนานุ่มนะคะ เพื่อเตรียมไว้สำหรับรองรับตัวอ่อนที่เกิดจากการปฏิสนธิ เขาก็จะมาฝังตัวอยู่ในโพรงมดลูกค่ะ แล้วก็เจริญเติบโตต่อไปเป็นทารก แต่ถ้าหากว่าไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นนะคะ ไข่กับอสุจิไม่ได้เจอกันโพรงมดลูกที่หนาตัวขึ้นนั้นนะคะ พอเมื่อครบ1รอบเดือนคือทุกๆ 28-30 วัน เขาก็จะหลุดลอกตัวออกมา แล้วก็ไหลออกมาทางช่องคลอด กลายเป็นประจำเดือนค่ะ ซึ่งก็จะมีส่วนประกอบทั้งน้ำเลือด แล้วก็เนื้อเยื่อของผนังโพรงมดลูกค่ะ หลุดลอกตัวออกมา โดยที่ปริมาณและสีของประจำเดือนนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับภาวะสุขภาพของคุณผู้หญิงในช่วงนั้นๆค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าประจำเดือนนะคะ เป็นสีแดงคล้ำเล็กน้อย หรือว่าเป็นสีแดงสด ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นสีที่อยู่ในภาวะปกติของการมีประจำเดือนค่ะ ซึ่งประจำเดือนในช่วงแรกๆ วันแรกๆของการมีประจำเดือนก็จะมีลักษณะสีแบบนี้ค่ะ ซึ่งในช่วงประมาณ 1-2 วันแรกของการมีประจำเดือนนะคะ คุณผู้หญิงบางคนก็อาจจะมีอาการปวดท้องประจำเดือน ซึ่งเป็นภาวะปกติค่ะ อาการปวดท้องประจำเดือนเกิดจากการที่มดลูกของเรานะคะ มีการหดรัดตัว บีบรัดตัว เพื่อขับเอาเลือดประจำเดือนออกมาค่ะ แต่ถ้าหากว่าประจำเดือนมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลอ่อน หรือมีสีน้ำตาลเข้มไปจนถึงเกือบเป็นสีดำ ซึ่งลักษณะประจำเดือนแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงวันท้ายๆของการมีประจำเดือนค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นเลือดที่ตกค้างอยู่ตั้งแต่ในวันแรกๆของการมีประจำเดือน แต่ว่าไม่ได้ถูกขับออกมาสำหรับคุณผู้หญิงที่มีภาวะโพรงมดลูกบาง ผนังมดลูกบางนะคะ หรือว่ารับประทานยาคุมเป็นประจำก็พบได้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ประจำเดือนเนี่ยจะมาน้อย แล้วก็อาจจะมีทั้งสีแดงสด สีน้ำตาลอ่อน หรือสีเข้มนะคะ ซึ่งก็ถือว่าปกติค่ะ ลักษณะที่2นะคะของประจำเดือนคือดูที่ปริมาณค่ะถ้าหากว่าประจำเดือนนะคะมาน้อยหรือมาแบบกระปิดกระปอยนะคะก็อาจจะเกิดจากสาเหตุต่างๆดังต่อไปนี้นะคะ1นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณผู้หญิงเนี่ยมีรูปร่างผอมน้ำหนักต่ำกว่ามาตรฐานหรือ2นะคะอาจจะมีภาวะน้ำหนักเกินค่ะยิ่งน้ำหนักมากเท่าไหร่นะคะเกินเกณฑ์มากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งทำให้โอกาสในการตั้งครรภ์น้อยลงผู้หญิงที่มีภาวะน้ำหนักเกินนะคะ จะมีโอกาสในการตั้งครรภ์เนี่ยต่ำกว่าผู้หญิงที่มีน้ำหนักตามมาตรฐานถึง 40% ค่ะ 3นะคะอาจจะสาเหตุมาจากการที่ออกกำลังกายมากเกินไปค่ะลดน้ำหนักหักโหมออกกำลังกายหรือเป็นนักกีฬานะคะจะทำให้ปริมาณไขมันในร่างกายนั้นน้อยลงค่ะทำให้ฮอร์โมนแปรปรวนนะคะส่งผลทำให้ประจำเดือนผิดปกติหรือ4นะคะอาจจะมีปัญหาด้านระบบภายในอุ้งเชิงกรานค่ะก็จะทำให้มีความผิดปกติเกี่ยวกับประจำเดือนทำให้ประจำเดือนไม่ถูกขับออกมาตามธรรมชาติแต่ว่าถูกเก็บไว้ภายในโพรงมดลูกนะคะเช่นนะคะอาจจะมีภาวะพังผืดในโพรงมดลูกเนื้องอกในโพรงมดลูกหรือภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ PCOS ค่ะซึ่งความผิดปกติภายในอุ้งเชิงกรานเนี่ยแหละค่ะเป็นสาเหตุสำคัญเลยที่ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากค่ะประจำเดือนนะคะเป็นสัญญาณสำคัญของภาวะสุขภาพของผู้หญิงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะผู้หญิงทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้องหมั่นสังเกตปริมาณลักษณะของประจำเดือนของเราค่ะถ้าหากว่ามันมีความผิดปกติไม่ว่าจะเป็นปริมาณสีหรือระยะห่างของการมีประจำเดือนนะคะถ้าหากว่ามันมีความผิดปกติอันนี้ก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายบ้างนะคะหากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย